เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเค ต่อมาข้อ 10 ครับ เขาบอกว่ากำหนดให้เมทริกซ์ A เนี่ยเป็นเมทริกซ์มิติ2คูณ2คือ -1 1 2 -2 เนอะจงหาเมทริกซ์ x ที่สอดคล้องกับสมการต่อไปนี้อ่ะ คืออย่างนี้ เราสามารถย้ายข้างได้เหมือนกันนะสำหรับเมทริกซ์เนี่ยไม่มีปัญหา โอเค ลบ a ย้ายไปบวก a ได้นะครับผม พี่ก็บอกว่ามันคือ 3x เท่ากับ 2a โอเคเนอะดังนั้น x เดียวเนี่ยก็คือ2ส่วน3ของเมทริกซ์ A โอเคนะ ดังนั้นพี่ก็แทนเข้าไปด้วยเมทริกซ์ A ก็คือ -1 2 1 -2 นะครับ อ่ะก็จะได้เมทริกซ์ออกมาเป็น -2ส่วน3 2ส่วน3 4ส่วน3และ -4ส่วน3มิติ2คูณ2ครับผม อ่ะทีนี้พี่ก็ได้เมทริกซ์ x แล้วเมทริกซ์2คูณ2จบแล้วนะครับอ่ะสำหรับคนที่ไม่เชื่อ เราลองแทนย้อนกลับไปไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้วลองพิสูจน์ดูเมทริกซ์ x เราได้เป็นอะไรครับ อ่ะ3คูณกับเมทริกซ์ x นะ-2ส่วน3 4ส่วน3ลบ4ส่วน3แล้วพี่ต้องเอาไปลบกับ a ใช่ไหม แล้วต้องได้ a ตัวเดิม อ่ะเรามาลองพิสูจน์ดูว่าอันนี้จริงไหม พี่กระจาย3เข้าไปในวงเล็บอ่ะขอโทษในเมทริกซ์นะครับผม อ่ะก็จะได้ออกมาเป็น-2 2 4 -4 ลบกับเมทริกซ์ของ-1 1 2 -2 จะต้องได้เท่าเดิม อ่ะเรามาทำ left hand side กันก่อนนะครับ-2ลบกับ-1ได้-2บวก1เป็น-1 2ลบกับ1ได้1 4ลบกับ2ได้2อันนี้คือตำแหน่งต่อตำแหน่งเลยนะ-4ลบกับลบเจอเป็นบวก-4บวก2ได้-2 left side เท่ากับ right side ดังนั้น อ่ะพี่พิสูจน์แล้วนะว่ามันทำได้เชื่อพี่ลังอ่ะเชื่อเพื่อนแล้วนะโอเค ตามนั้นนะครับผม สำหรับข้อ 10.1 ก็ ประมาณนี้ต่อมามาดูข้อ 10.2 กัน เขาบอกว่า1ส่วน 2a เท่ากับ2คูณ 2x ลบ a อ่ะ โอเค อันนี้ no problem เหมือนกันกระจายเข้าไปได้ เป็น1ส่วน 2a เท่ากับ 4x ลบ 2a กระจายได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับลบ 2a พี่ย้ายไปบวก ได้5ส่วน 2a เท่ากับ 4x เราอยากได้ค่า x ใช่ไหมก็ x เท่ากับ 5a ส่วน 8 ย้ายไปหารนั่นเองนะครับโอเคเนอะ ทีนี้พี่ก็บอกว่า อ่ะก็แทนเมทริกซ์ A ลงไปสิเมทริกซ์ A คือลบ1 1 2ลบ2จากโจทย์นะครับ ก็ได้เป็นเมทริกซ์ของลบ5ส่วน8 5ส่วน8 5ส่วน4และลบ5ส่วน4นั่นเองครับผมเมทริกซ์2คูณ2เหมือนกันเรียบร้อยตอบตัวนี้เลย โอเคเนอะ สำหรับคนที่ไม่เชื่อพิสูจน์ได้ <laughs> พิสูจน์ได้ลองแทนค่าเข้าไปจะได้ สำหรับคนที่ทำครั้งแรกอาจจะยังไม่เชื่อไงลองดูมันได้เหมือนกันนะ อ่ะเมทริกซ์ A เมทริกซ์ A คือลบ1 1 2ลบ2เท่ากับ2คูณกับ2ของเมทริกซ์ x คือเอียงนะ อ่ะก้อนนี้ใช่ไหมลบ5ส่วน8 5ส่วน8 5ส่วน4ลบ5ส่วน4อ่ะแล้วไงต่อลบ a อ่ะลบ a ลบ a ด้วยอ่ะลบ1 2 1ลบ2อ่ะโอเค มาเอายังไงทำ right hand side ก่อนอื่นพี่เอา2คูณ2คูณเข้าไปในเมทริกซ์นี้ก่อนโอเคเนอะ ได้มาเป็นลบ5ส่วน4 5ส่วน4 5ส่วน2และลบ5ส่วน2ลบกับเมทริกซ์1เมทริกซ์ A อย่างนี้ แล้วทีนี้ พี่ก็อ่ะ ลบเลยลบหลักต่อหลักได้เลยแถวต่อแถวตำแหน่งต่อตำแหน่งลบ5ส่วน4บวก1ได้เท่าไหร่ครับลบ5ส่วน4บวก1ลบ1ส่วน4ลบ5ส่วน4ลบ1ลบ9ส่วน4พี่ว่ามันแปลก เดี๋ยวนะ อ่ะ ลบ5ส่วน4 5ส่วน4อ่ะพี่ไม่ได้ทำอะไรผิดใช่ไหม5ส่วน2ลบ5ส่วน2ลบกับลบ1อ่ะ ลบ5ส่วน4บวก1เป็นลบ1ส่วน4 5ส่วน4 5ส่วน4ลบ1อ่ะนี่ไงเจอแล้ว ขอโทษครับ5ส่วน4ลบ1ได้1ส่วน4ขอโทษครับผิดไปแล้วครับ5ส่วน2ลบ2อ่ะได้1ส่วน2ลบ5ส่วน2ลบเจอลบเป็นบวกบวก2ได้ ลบ1ส่วน2นะโอเคนะเห็นไหม ขนาดพี่ยังมีผิดเลยต้องขอโทษด้วยนะครับบางทีก็อาจจะเบลอๆบ้าง อ่ะเอา2คูณเข้าไปได้แล้ว ตำแหน่งต่อตำแหน่งเลยนะครับลบ1ส่วน2 1 1ส่วน2ลบ1 อ่ะฝั่งนี้ เอา1ส่วน2กระจายเข้าไป ลบ1ส่วน2 1ส่วน2 1แล้วก็ลบ1เห็นไหมแล้วก็ดึงลงมาเป๊ะเท่ากันเลยนะเพราะฉะนั้นพิสูจน์ได้แล้วนะ อ่ะพี่ต้องขอโทษด้วยนะบางทีพี่อาจจะเมานิดนึงนะต้องขอโทษจริงๆเพราะว่าตัวเลขมันก็ค่อนข้างจะ มันก็เยอะนะบางทีมันก็เมาได้เมทริกเป็นบทที่ตัวเลข บางทีมันอาจจะคิดเลขผิดได้ทั้งนี้ที่มันก็เป็นตัวเลขที่ไม่ยากแต่ว่ามันเมานะครับผมน้องๆก็ พยายามดูให้ละเอียดถี่ถ้วนแล้วกันเนอะ แต่ว่านี้พี่ก็พิสูจน์ให้ดูแล้วเนอะว่ามันทำได้เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเมทริกซ์2คูณ2เมทริกซ์ที่เป็น2 2คูณ2ลบ5ส่วน8 5ส่วน8 5ส่วน4และลบ5ส่วน4สำหรับข้อ10ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
คลิปความรู้ข้อนี้ดี เดี๋ยวแชร์ให้นะ